Idea AI วันนี้เรามาสู่เรื่องเล่าของช่อง Amazing Moon Story นะครับ ถ้าเกิดได้เรียนในหลักสูตรคณิตศาสตร์นะครับ ตั้งแต่เด็ก อาจารย์หรือครูนะครับ ก็มักจะสอนว่าสองบวกสองต้องเท่ากับสี่นะครับ แต่เมื่อเราเติบโตขึ้นนะครับ เรารู้จักเกี่ยวกับคริปโต Forex นะก็อย่างอื่นนะครับ ที่มีรวมถึงทองคำด้วย การเพิ่มมูลค่าของมัน ฉะนั้นสูตรเนี่ยเรื่องสองบวกสองเท่ากับสี่เป็นสูตรที่อ่ามันเกิดขึ้นจริงนะครับ แต่ปัญหาคือว่ามันไม่ใช่เป็นคำตอบที่ตายตัวเสมอไป งั้นตอนนี้นะครับ เราต้องนึกอยู่เสมอนะครับว่าสองบวกสองต้องมากกว่าสี่เอาเป็นคูณได้ก็ดีเลยนะครับ เอาคูณคูณหลักให้มันมากกว่าสี่เลยนะครับ มันต้องเยอะกว่านั้นนะครับ ฉะนั้น สูตรวันนี้เราก็มาเจอเรื่องนี้ด้วยกันนะครับ ว่ามันเป็นประสบการณ์จริงนะครับ เราเห็นคนที่มีความประสบความสำเร็จมากมายอย่างสตีฟ จ็อบส์นะครับ อย่างมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กนะ แล้วก็อย่างจอร์จ โซรอสนะครับ แล้วก็คนอื่นอีกหลายๆท่านอย่างคุณอีลอน มัสก์นะครับ แล้วหลายๆท่านละกัน ขอยกไว้ประมาณนี้นะครับ เราเห็นความสำเร็จมากมายที่มันเติบโตขึ้น และเมื่อเราเห็นตรงนั้นศึกษาจากชีวประวัติของคนเหล่านั้น เรากลับพบนะครับว่าสูตรความสำเร็จมันไม่มีอะไรตายตัว มันไม่ใช่สองบวกสองเท่ากับสี่ มันมากกว่านั้นตามความสามารถและศักยภาพของแต่ละคนที่จะที่จะเจอนะครับในสูตรของตัวเอง ดังนั้นผมเชื่อนะครับว่าทุกคนที่ได้ฟังคลิปนี้ ทุกคนจะเข้าใจนะครับว่าเมื่อเราเจอสูตรเนี่ย เรากลับคิดว่าสองบวกสองมันต้องเท่ากับสี่นะครับ แต่มันไม่เสมอไป ฉะนั้นถ้าเกิดเราจะใช้สองบวกสองเนี่ยเท่ากับสิ่งที่มันมากกว่าสี่เนี่ย เราต้องรู้จักกับต้นตอของมันก่อนนะครับ อย่าง Bad Idea AI เนี่ย ที่มามันเป็นยังไง โปรเจกต์มันเป็นยังไง ส่วนใหญ่นะครับ ท่านจะสงสัยนะครับว่าโปรเจกต์เนี้ยมันจะทำให้เรารวยหรือเปล่า ผมต้องตอบเลยนะครับว่าแน่นอน แต่ความมั่งคั่งไม่เหมือนกัน ถ้าคุณจัดพอร์ตการลงทุนของคุณ Bad Idea AI ควรจัดที่เงินเท่าไหร่ เป็นเหมือนช่องสาม เสมอนะครับ คือเรื่องของ ตัวของ อ่าช่อง Rich Moon Coin นะครับ ก็ทำเหรียญต้นน้ำตลอดทุกวัน นะครับ มาถึง Bad Idea AI ถ้าเกิดเราดูเรื่องของ มูลค่าตลาดหลักทรัพย์สูงมากๆนะครับ อยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดห้าเก้า ล้าน อือหือ Market Cap นี่เยอะ นะครับ การซื้อขาย ราย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่ที่ สามจุดห้าหนึ่ง ล้าน นะครับ แล้วก็ อุปทานโดยรวมอยู่ที่ แปดร้อยสามสิบเอ็ด ล้าน นะครับ ก็ใกล้ๆเคียงกับชิบะเลย ชิบะอาจจะมากกว่าในเริ่มแรกนะครับ เราก็เห็นแล้วว่า ทั้งแรงซื้อ ทั้งอุปทาน โหมันแสนสุดจะเยอะเลยนะ ผมง่ายเอาง่ายๆนะครับ โปรเจกต์ ผมเห็นเหรียญที่โปรเจกต์ดีกว่า Bad Idea AI เนี่ย อย่างเซนคริปโตเนี่ย อยู่แค่ สิบเจ็ด ล้านเองนะ ยังสู้ Market Cap ตรงนี้ของ Bad Idea ไม่ได้ ส่วนหนึ่งเคล็ดลับนะครับ ที่ทำให้ Bad Idea AI สองบวกสอง ข้ามสี่ใบ เป็นเพราะว่า Shibarium นะครับ ที่กำลังจะมาถึง อันนี้เป็นสูตรอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็มีการบวกความกาวเข้าไปด้วย นะครับ และบวกกระแสของ เอ ไอ นะครับ แล้วก็บวกกระแสของตัวของ บล็อกเชน DeFi เข้าไปด้วย บวกหลายอย่างมากเลย แต่เมื่อเราบวกเข้าไปจริงๆนะครับ เราก็เห็นช่องว่างอะไรหลายอย่างของ ตัวเหรียญตัวนี้ ช่องว่างอย่างแรกคือเหรียญมันเป็นเหรียญมีม นะครับ มันเป็นมีมแน่นอน ฉะนั้นคุณสมบัติหรือโปรเจกต์ของมัน มันเหมือนกับ อ่าเขาเรียกว่า เป็ด นะครับ มันอาจจะไม่ได้โดดเด่นเท่ากับ อี ที เอ วักซ์ หรือ Avalanche นะครับ อย่างตัวของ Polygon Cardano นะครับ ไม่เท่านั้น มันเป็นแค่โปรเจกต์ที่เข้ามาร่วมกับตัวของชิบะเท่านั้นเอง นะครับ เราก็ใช้เรื่องของ เอ ไอ เนี่ยเข้ามาเป็นตัวจัดการ แต่เมื่อศึกษาเข้าไปในเว็บไซต์จริงๆ เรากลับพบอย่างหนึ่งนะครับว่า ตัวนี้มันมีข้อเสีย มันเป็นเหรียญมีมเนี่ยแหละ นะครับ มันก็เลยมีข้อเสียคือมันเป็นเป็ด นะครับ แล้วมันเป็นเป็ดแบบ อ่า ไปผสมกับเป็ดตัวอื่นด้วย พอลูกออกมาเนี่ย นะครับ มันมันก็เลยออกมาเป็น แบบหนึ่ง นะครับ ซึ่งมันต่างกับ เหรียญที่ เป็น นกอินทรีนะครับ แล้วไปผสมกับเป็ดเนี่ย มันก็จะออกมาเป็นแบบ กึ่งๆ ใช่ไหม นะครับ ผลที่ออกมามันก็จะไม่เหมือนกัน อันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ ดังนั้น คือเป็ดกับเป็ด ออกมามันเป็นเป็ด ตรงนี้ผมจะบอกแล้วหมายความว่าอะไรนะครับ ถ้าเกิดดูเว็บไซต์เข้าไปจริงๆ มันไม่มีเรื่องของ tokenomics ซึ่งถ้าเกิดเหรียญที่ดีมากๆ แล้วมีมูลค่าการตลาดที่สูงแบบนี้ tokenomics ต้องดี อย่างเซนนะ คริปโตนะครับ tokenomics ดีมากๆเลย มีการจัด เรื่องเกี่ยวกับ budget นะครับ ในเรื่องของโปรเจกต์ จัดการค่าการตลาดการเผา ตอนนี้ Bad AI เราไม่เห็นอะไรสักอย่าง เราเห็นแต่เรื่องของ Marketing ใช่ไหม เราก็ตัวของเหรียญนะครับ ว่าอยู่ในแบบอะไร อย่างที่สองคือเรื่องของ อ่าทีมงานมันไม่เยอะ นะครับ แปลว่าเขาตั้งใจจะ ถ้าดูจากตรงนี้คือเขาตั้งใจที่จะขายเหรียญ คือตั้งใจจะขายเหรียญเท่านั้น นะครับ แล้วกาวเรื่องเอา เอ ไอ เข้ามาช่วย แล้วเอา Shibarium เข้ามาช่วย ฉะนั้น ผลที่ได้ ผมว่า มันมากกว่าสี่เล็กน้อย นะครับ คุณดูอย่างเหรียญเรียวชิ นะครับ ที่เป็นรูปหมา ตอนนั้นกระแสการเผามันแรง นะครับ เขาก็เลยทำ ไอตัวของการ burn เนี่ย นะครับ burn token เนี่ย ร่วมนะครับ ร่วมกับชิบะ ก็หมายความว่าใครที่จะต้องการ burn ชิบะ เขาจะแถมเหรียญเรียวชิให้ นะครับ ในช่วงนั้น ก็มีวาฬกลุ่มหนึ่ง เข้าไปถือ นะครับ เราก็ทำการ burn เหรียญ นะครับ ตัวเองเพื่อจะได้เหรียญเรียวชิมา เสร็จแล้วเหรียญเรียวชิก็ เงียบไป ไม่ได้ปรากฏอะไรเลยนะครับ มีเหรียญไหนที่เกิดขึ้นกับชิบะอีก นะครับ นั่นก็คือ PAWSWAP นะครับ ตอนนั้น กระแส DeFi มันกำลังมานะครับ เรากระแส Shibarium กำลังมา PAWSWAP ก็จับกระแสตรงนี้ของ Shibarium นะครับ เราก็เล่นไปนะครับ ในกระแสของ DeFi ซึ่งไม่ได้หมายความว่าโปรเจกต์ของ PAWSWAP ไม่ได้ดีนะ แต่มันดีในฉบับของเหรียญมีมนะครับ มี chain ของตัวเอง ใช้เทคโนโลยีของ Shibarium มีการ cross-chain นะครับ หลักๆ แล้วก็กำลังยอมรับจาก CertiK เพื่อจะเปิด DeFi DApp นะครับ แต่มันก็ระเบิดแค่ครั้งหนึ่งคือศูนย์หายไปสองตัวตอนนี้ จะเหลือศูนย์จะกลับมาเท่าเดิมแล้วนะครับ คือศูนย์ที่แปดตัวนะครับ เพราะว่ามันเปิด Presale มาก็อ่าเก้าตัวต้นๆเก้าตัวปลายๆนะครับ แล้วมันก็จะไหลลงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นผมเชื่อนะครับว่า Bad Idea AI เนี่ย พอเราใช้สูตรคณิตศาสตร์เนี่ยบวกกันเข้าไปเนี่ย ผลที่มันได้เนี่ยมันไม่เกินสี่มากนะครับ หลายคนคิดว่าโอ้โหเหรียญมีม วางแผนแล้วว่ามันต้องเหมือนชิบะ วันดีคืนดี เผาอุปทานเหลือครึ่งนึงอ่ะอย่างน้อยเราก็ได้เห็นศูนย์ห้าตัวนะครับ เหรียญใหม่เอาก้าวตาม Shibarium โอ้โห ไอเรื่องของ เอ ไอ มากระแสดีมากๆเลยนะครับ แต่เหล่านี้ต้องถามนะ เพราะว่าอย่าง เจ พี Morgan เขาก็มองเรื่องของกระแส เอ ไอ ที่ในตลาดหุ้นของสหรัฐอ่ะ มันมองเป็นเรื่องของฟองสบู่นะครับ ถ้าเกิดเรามอง Bad Idea AI แล้วก็สูตรคณิตศาสตร์ตัวหนึ่งขึ้นมา เรามองเท่ากับเป็นฟองสบู่ได้ไหมนะครับ แล้วไปราคาที่เท่าไหร่ แล้วเราเทียบกับ Market Cap ขนาดนี้ ผู้ถือประมาณ เจ็ดพัน กว่า Holder Transfer นี่เยอะนะครับ คือ สี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ถือว่าเยอะนะ กับ Holder ขนาดนี้ แสดงว่าอะไรนะครับ แสดงว่าพอเวลาคำนวณสูตรคณิตศาสตร์ออกมาเนี่ย เรากลับพบว่าคนถือไม่ได้เยอะอย่างนั้น แต่เม็ดเงินมันเยอะนะครับ โครงสร้างเหรียญไม่ได้ดีขนาดนั้น คุณลองคิดดูว่าผลมาจะเป็นแบบไหน เป็นแบบเปเป้ไหม ศูนย์ทีหายสองตัวสามตัวเราก็หายไปเลย อันนี้เป็นเหรียญมีมที่ทุกคนคิดอยู่แล้ว นะครับ แต่เปเป้มันดีตรงที่ว่าในตอนที่ศูนย์หายคนไม่ค่อยซื้อ ไปซื้อตอนเข้า Binance ใช่ไหม แต่ Bad Idea AI นะครับ เปิดตัวมาแรงขนาดนี้ ทุกคนคิดว่า เอ้ย มันเป็นเหรียญต้นน้ำ ศูนย์มันต้องหายไปอย่างนี้แหละ นะครับ เพราะเราได้ราคาตั้งแต่ใกล้ Pre-sale นะครับ ผมบอกนะ ว่าดีไม่ดีเนี่ย มันขึ้นไปแรงจริง แต่มันอาจจะไม่ได้แรงก็ได้นะ นะครับ มันอาจจะไม่ได้แรงก็ได้ เพราะเหรียญมันดังนี่ นะครับ ช่อง YouTube ต่างๆก็ทำนะครับ ทุกคนรู้จัก Bad Idea AI มันต่างกับ Pepe นะ ที่ทุกคนไม่ได้รู้จัก ฉะนั้นลองคิดสภาพว่า Bad Idea AI จะออกมาเป็นยังไง ใช่ไหมนะครับ อันนี้เป็นการวิเคราะห์พื้นฐานต้นๆนะครับ เนาะเพราะเรายังไม่เห็นโปรเจกต์เห็นแค่ เอ็น เอฟ ที ผมเห็นแค่นั้น แล้วก็โปรเจกต์ก็จะมีการเชื่อมตัวของบล็อกเชนแล้วก็ทำเรื่องของดาว นะครับ ทีมงานอะไรก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรนะครับ คือ ถ้าตอบตามนั้นคือเป็นเหรียญตั้งใจจะขายเหรียญ ราคา อาจจะไม่ได้ไปถึงฝันฝัน นะครับ พอทุกคนซื้อ ราคาปั่นขึ้นไปราคาหนึ่ง ตอนนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ ศูนย์หายหนึ่งตัวแล้วอะ ลองคิดดูว่าถ้าเกิดเราซื้อตั้งแต่ตอนนี้คือ ศูนย์เจ็ดตัวไปปลายถึงพันอะที่ศูนย์ หกตัว นะครับ หรือไม่เกิน ห้าพัน เนี่ย ศูนย์มันจะหายมากกว่านี้หรือเปล่า มันก็อาจจะเป็นไปได้ที่จะหายมากกว่านี้ เพราะวาฬมันมีไม่เยอะแล้วมันอาจจะปั่นขึ้นไป แล้วกระแสมันดี นะครับ แต่ผมเชื่อว่าอะไรที่มันโฟโมมากๆ คนรู้จักมากๆ ในช่วงเวลาแบบนี้ที่ไม่มีสภาพคล่อง ก็ สูตรมันก็ออกมานะครับว่า ดูกันไป ยาวๆ นะครับ ดูกันไปยาวๆ ถึงแม้จะออกมาไม่ เกินกว่าสี่นิดหน่อย แต่ดูกันไปยาวๆ ลองคิดดูว่าถ้าเกิดคุณซื้อ คุณจะใส่เงินเท่าไหร่ นะครับ ถึงแม้ว่าเหรียญตัวนี้ ในช่องที่สามเนี่ยผมจะให้คะแนนแบบเยอะนะ แปดหรือเก้า นะครับ แต่ส่วนตัวแล้วนะ ถามว่าในฉบับในมุมของเหรียญต้นน้ำดีไหม the best แต่ในมุมของ long holder นะครับ คือถือไปยาวๆเนี่ย อย่างนี้ เนาะ ฉะนั้นข้อมูลโดยทั่วไปเนี่ยมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ฝากทุกท่านที่จะติดตามด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม นะครับ เราเราฝากกระดาน Bitget ไว้ด้วย ใครอยากที่จะซื้อ Bad Idea AI เราไม่ต้องไปสมัครกระดานเพิ่ม พวก Bitmart อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็แนะหรือ Poloniex อย่างเงี้ย แนะนำนะครับใช้กระดาน Bitget ไปเลย แล้วก็ใช้ Mega Swap นะ เพราะกระดานพวกนั้นนะครับ ฝั่งนั้นนะเขาอยู่ฝั่งอเมริกา นะครับ หรือว่าบิตใครจะเป็นสาย Bitmart ก็โอเค อันนั้น ผมให้ไปนะครับ แต่ถ้าเกิดจะสมัครกระดานใหม่เนี่ย ผมแนะนำเลยกระดาน Bitget ก็สามารถที่จะสะสมเหรียญต้นน้ำ โฮระยะยาวได้ นะครับ หรือจะเล่น ดี ซี เอ Grid Bot ก็ได้ หรือ Copy Trade ก็ได้นะครับ แต่ต้องเหรียญต้องเข้ากระดานก่อน แต่ Bad Idea AI ก็สามารถที่จะ Mega Swap ได้นะครับ ยังไม่มีการซื้อขาย เพราะตอนนี้ยังไม่ได้ มุ่งที่จะเข้ากระดานแต่เริ่มแล้ว นะครับ ผมเห็น วันนี้เริ่มเข้ากระดานมากขึ้นแล้วนะครับ ก็คิดว่าวันที่ สิบห้า เนี่ย สิงหาคม คือกะแบบเข้ากระดานทีตุ้มตุ้มตุ้มเลย แล้วก็สูญหายนะครับ เตรียมตัวกันให้ดีที่จะขายให้ทัน ตัวใครตัวมันละกันนะครับ ถ้าเกิดมาแบบพอสวอปเนี่ยโหเข้ากระดานตุ้มตุ้มตุ้ม ประมาณสองสัปดาห์ เปรี้ยงเดียวนะครับ ค่อยๆแบบลูดลง นะครับ แต่พอสวอปดีหน่อยนะ เหรียญมันดีนะครับ มันค่อยๆไหลลง นะครับ เราก็ลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คิดว่าอย่างนั้นนะครับ คิดว่าอย่างนั้น ไม่น่าจะ สูตรไม่น่าจะออกมาตายตัวอะไรนะครับ น่าจะออกมาแบบพอสวอปเนี่ย ผมก็มีกลุ่มนะ Mission New Moon VIP เข้ามาคุยกันได้นะครับ ทั้งฝัด ทั้งกาว นะครับ แต่กลุ่มพวกตัวเหรียญเนี่ย ผมขอไว้นะครับ ให้เป็น สายกาวอย่างเดียว นะครับ แต่ Mission New Moon VIP ก็คุยได้ทุกเรื่อง คุยได้ข่าวได้ทุกเรื่องนะครับ ก็อย่าไปผิดกลุ่มละกัน แล้วก็ ไปให้ให้ถูกกลุ่ม คุยให้ถูกคอนเทนต์นะครับ ไปบางคนไปอยู่กลุ่มเปเป้ ก็ไปแช่งเปเป้นะ ก็ไม่ควรนะครับ มาอยู่ในกลุ่มกลางดีกว่า ว่ากันนะครับ เพราะว่าเราก็สงวนกลุ่มเอาไว้นะครับ ความคิดแตกต่างอยู่กลุ่มรวมได้นะครับ แต่อย่าไปกลุ่มเฉพาะเหรียญนะครับ ที่มีแฟนคลับเขารักเหรียญ ข้อมูลโดยทั่วไปมีอยู่ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ อย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยง สำหรับวันนี้ผมหวังว่า Bad AI Go to the moon